กฎหมายเกี่ยวกับการรับราชการ ผู้ที่จะเข้ารับราชการเป็นข้าราชการต้องมีคุณสมบัติทั่วไป และไม่มีลักษณะต้องห้าม คุณสมบัติทั่วไป 1. มีสัญชาติไทย 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี 3. เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจ ลักษณะต้องห้ามในการรับราชการ 1. เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 2. เป็นคนวิกลจริต จิตใจฟั่งเฟือง ไม่สมประกอบ 3. เป็นคนที่อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักราชการหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการ 4. เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีงามที่รังเกียจของสังคม 5. เป็นบุคคลล้มละลาย ขั้นตอนขอยกเว้น 1. ยื่นคำขอด้วยตนเองที่สำนักงาน กพ. หรือส่งทางไปรษณีย์ 2. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร 1 วัน 3. เจ้าหน้าที่จัดบันทึกและเสนอคณะกรรมการ 15 วัน 4. คณะกรรมการพิจารณา 60 วัน 5. แจ้งผล 7 วัน วิธีเข้าทำงานราชการ 1. สอบแข่งขัน ภาค ก และภาค ข และภาค ค 2. สอบคัดเลือกตามหน่วยงานรัฐที่ประกาศรับสมัคร 3. เข้าโดยอัตโนมัติหากคุณมีคุณสมบัติ 5 ข้อนี้ 1. ทายาทของข้าราชการที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ 2. ทายาทข้าราชการที่ทุพพลภาพหรือพิการจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ 3. เป็นพลเมืองดีที่หน่วยงานราชการสามารถพิจารณาให้มีการคัดเลือกบรรจุบุคคลนั้นเข้ารับราชการ 4. เป็นผู้ได้บำเหน็จความชอบตามระเบียบสำนักงานรัฐมนตรีว่าด้วยการให้บำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ 5. เป็นผู้ได้รับบำเหน็จความชอบช่วยเหลือราชการเนื่องในการป้องกันอธิปไตยและรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ วันที่ 18 สิงหา 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา 4 โรคที่ไม่สามารถรับราชการได้ 1. โรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการ เป็นที่รังเกียจแก่สังคม 2. โรคติดยาเสพติดให้โทษ 3. โรคพิษสุราเรื้อรัง 4. โรคติดต่อร้ายแรงหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรง รับราชการต้องเกณฑ์ทหารหรือไม่ ผู้สมัครเพศชายไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ผ่านการเกณฑ์ทหาร เมื่อสอบติดและได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วย ก็ค่อยทำเรื่องขอยกเว้นการเกณฑ์ทหารได้ การขอยกเว้นให้กับครูซึ่งประจำทางการสอนหนังสือวิชาการต่างๆ ครูที่จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องมาตรวจเลือกทหาร เกณฑ์ทหารในยามปกติ ต้องมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ เรียน รด. ต้องการหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร ด้วยการเรียน รด. ครบ 3 ปีจะทำให้สามารถไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกเป็นเกณฑ์ทหารได้ แต่ถ้ากรณีที่จบ รด. ไม่ครบ 3 ปี จะทำให้ต้องจับใบดำใบแดง โดยถ้าจบ รด. ปี 1 จับได้ใบแดงต้องไปเป็นเกณฑ์ทหาร 1 ปี 6 เดือน ถ้าสมัครเป็น 1 ปี จบ รด. ปี 2 ถ้าจับได้ใบแดงต้องเป็น 1 ปี ถ้าสมัครไปเป็น 6 เดือน เมื่อจบ รด. ปี 3 ขึ้นไปจะได้ปลดเป็นทหารกองหนุนแล้วเรียบร้อย และจะได้รับสมุดประจำตัวทหารกองหนุน สด.8 เล่มเขียว จะได้รับหลังจากที่หน่วยงานฝึก ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่สังกัดอยู่ได้ดำเนินการทำเรื่องนำปลดทหารเรียบร้อยแล้ว รด. ปี 3 จบ จะได้ยศเป็นยศสิบเอก เมื่อจบ รด. ปี 4 และปี 5 และจบชั้นปริญญาตรีหรือเทียบเท่าจะได้ยศว่าที่ร้อยตรี การสอนนักเรียน นิสิต และนักศึกษาไม่น้อยกว่า 15 คน ครูสอนระดับมัธยมศึกษาลงมา มีเวลาสอนสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 18 ชั่วโมง ครูสอนระดับสูงกว่ามัธยมศึกษา มีเวลาสอนสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 15 ชั่วโมง โดยครูซึ่งประจำทำการสอนจะต้องยื่นคำร้องต่อสถาบันหรือสถานศึกษา โดยต้องนำหลักฐานยื่นคำขอร้องยกเว้น ดังนี้ 1. ใบสำคัญแบบ สด.9 2. หมายเรียกแบบ สด.35 3. บัตรประจำตัวประชาชน 4. สำเนาทะเบียนบ้าน 5. คำสั่งแต่งตั้งให้เป็นครู 6. ตารางการสอนหนังสือ